จะเล่นอีกนานไหม
เออ จะเล่นอีกนานไหม
ถึงเวลาเรียนแล้ว
เออ ไปก็ไป
เอารูปใส่ลงมือถือ
ไหนอะคนไหน
ความไม่ได้
พวกมึง พวกมึงจำพี่คนนั้นได้ป่ะที่เจอตอนกลางวันอะ
เออ ทำไมอะ
กูชอบเขาอะแต่ว่ากูอยากคุยกับเขา กูอยากขอเบอร์เขาอะแต่กูไม่กล้า
แต่พี่เขาใช้ไอโฟนนะเว้ย มึงก็ต้องซื้อไอโฟนใช้ดิ
เอองั้นเดี๋ยวกูโทรไปอ้อนแม่ก่อน
จริงไหมต้องซื้อไอโฟนเนาะ
เออ ใช่ ต้องซื้อไอโฟน
เอองั้นเดี๋ยวกูไปอ้อนแม่แหละ
เออ มึงลองโทรไปดิ
เคเคฮัลโหล แม่จ๋าแม่ หนูขอตังค์หน่อย
จะเอาไปทำอะไรเหรอลูก
จะเอาไปซื้อโทรศัพท์ใหม่อะแม่
ราคาเท่าไหร่ล่ะ
ราคาสองหมื่นห้าเอง
ฮะสองหมื่นห้า
อะไรนะสองแปดห้า
บ้าพ่อมึงสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าอะไรอะ
ลูกจะเอาตังค์ไปซื้อโทรศัพท์ละสิ
ไร้สาระ
ถ้าพ่อไม่ให้เดี๋ยวหนูหาตังค์ซื้อเองก็ได้
เนี่ยแม่มึงให้ตังค์แล้วมึงจะทำไงอ่ะ
ไม่รู้เอง
เอ้ย ไปเข้าห้องน้ำกัน
เฮ้ยเดี๋ยวไปซื้อของก่อนนะ ไปห้องน้ำก่อนก็ได้
เออ เดี๋ยวไปเจอที่ห้องแล้วกัน
โอเค
เฮ้ย ซื้อโทรศัพท์ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อยากรู้ดิ
เอ้ยอยากรู้อยากรู้
ช่างเถอะ
บริการ ว้าว เจอแล้ว ฮัลโหล เท่าไหร่เนาะ
พี่มารับหนูตามนั้นเลยค่ะ
เฮ้ยมึงเห็นน้องคนนี้ป่ะ
อะไรคนนี้นะ
เออ
ทำไมวะ
มึงดู
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่าหนึ่งสองสาม
เด็ดเด็ด เฮ้ยน้องเขาน้องคนนั้นเหรอวะ
เออดิ
เฮ้ย
โคตรเด็ดอะ
เฮ้ย
โคตรเด็ดอะ โคตรเด็ดอะ โคตรเด็ดอะ
โลตัสพร้อมสามสี่ โล
วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยว